พี ซี โอ เอส คืออะไร พบได้บ่อยแค่ไหนในภาวะเจริญพันธุ์นะครับ หลายคนเคยได้ยินโรค พี ซี โอ เอส มาบ้างแล้วนะครับ จริงๆแล้วนะครับก็เป็นภาวะที่เรียกว่าถุงน้ำรังไข่หลายใบ ก็ย่อว่า Polycystic Ovarian Syndrome นั่นเอง การเกิดของตัวเขานะครับก็คือเป็นภาวะที่มีแอนโดรเจนนะครับในผู้หญิงได้ค่อนข้างจะมากทีเดียวนะครับ การสูงขึ้นของแอนโดรเจนนะครับอาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของภาวะของดื้ออินซูลินด้วย ตรงจุดนี้เนี่ยนะครับเป็นภาวะที่เจอได้บ่อยนะครับประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ บางรายนะครับบอกว่า incidence สูงถึงประมาณเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้หญิงวัยเจริญพันธุ์ทีเดียวนะครับโดยเฉพาะนะครับถ้ามีลักษณะของน้ำหนักเยอะนะครับหนึ่งชอบทานพวกหวานๆมากๆนะครับภาวะ พี ซี โอ เอส นะครับทำให้เกิดอะไรบ้างนะครับก็คือถ้าเราเห็นง่ายๆนะครับลักษณะก็จะมีลักษณะของคนที่มีความเป็นเพศชายนิดหนึ่งก็คือมีหนวดขึ้นมีสิวขึ้นหน้ามันนะครับบางคนผมร่วงนะครับแล้วก็ร่วมด้วยกับการที่ภาวะก็คือการที่ไม่มีประจำเดือนหรือประจำเดือนขาดหายไปเป็นเวลานานๆนะครับการวินิจฉัยบางทีเนี่ยประมาณน้อยกว่าประมาณแปดครั้งในครับในรอบหนึ่งปีนะครับนี่ก็คือภาวะและถ้าเกิดร่วมกับอัลตราซาวด์ก็จะเห็นเพราะว่าลักษณะอัลตราซาวด์เนี่ยเหมือนกับเป็นถุงน้ำเล็กๆเล็กๆเยอะแยะไปหมดนะครับคล้ายๆกับเป็นสร้อยคอที่บริเวณของรังไข่นั่นเองนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า เราได้เจอบ่อยแล้วมันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้มีประจำเดือนหรือไม่สม่ำเสมอหรือเวลามามามากปกติแล้วก็ที่สำคัญมีผลเกี่ยวกับเรื่องของมีบุตรยากด้วยนะครับนี่คือภาวะ พี ซี โอ เอส แล้วก็สิ่งที่เกี่ยวข้องครับ